เสร็จแล้วเก็บมาบ้าน
สวัสดีครับ มาดูกันนะครับวันนี้
มาชาคนนี้เขาลองที่ เย็ดคือหนูให้ขวางเหรอลองเลี้ยงหนู เอออันนั้นอันนั้นอยากได้เนี่ยน่ะน่ะน่ะ
วันนี้เรามาดู วันนี้เรามาดูนะครับระบบเสียงนะครับ
สนใจเหรอแบบ แบบสนใจจะเอาไปทำต้นกับเหรอ
ตู้ W ในตำนานนะครับ วันนี้เราจะมาลอง
ร้านขวดมาล้างดีกว่า
อันนี้เป็นเสียงกลางนะครับ
เห็นมีตังค์ให้ค่าไปผ่อนเนี่ยฟรีนะ
อันนี้ครับ อันนี้ ติดต่อหางานได้นะครับ เป็นตู้ W นะครับ
นะครับขากล้องนี่หน้ารถนะครับขากล้องครับหน้ารถครับพี่
วันนี้เรามาดูทีมงานนะครับ
เกะกับแล้วก็ขานั่งร้านนี่ไหมถ้าที่ได้ไม่ต้องเอาลง
ลองเสร็จแล้วนี่นี่
เดี๋ยวเรากำลังเก็บ
เฮ้ลองเร็วเถอะ ดังไหม
ว้ายดอกมูลหมดเลย
อย่าง รอสายแจ็คเขาดิ
มันจะขึ้นสามชั้นเลยล่ะ
เออ
ขึ้นครั้งเดียว
เป็นกี่ชั้นเนี่ย
สี่ยันนู่นน่ะ
เนี่ย
ฮะเอามาหาเนาะเนี่ย อย่างนี้
เอาไปใครไปเอาสายแจ็ค
ฮะ
อ่าสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ วันนี้อ่า
อันนี้ไลฟ์สดใน
สีหนุ่มนะครับ สีหนุ่ม
ไลฟ์สดใน YouTube นะ ฮะ
สีหนุ่มนะครับ สีหนุ่มลูกบ้านใต้นะครับ เขาเพิ่งกลับมา
ฝากช่องหน่อยครับเจ็ดซาวออนทัวร์
ฝาก ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ครับอ่ะคุณอาจจะได้เห็นอะไรคลิปมันๆนะครับ
สักบาท
สี่ร้อยกว่าบาท เป็นตู้ W นะครับ W เม็ดยี่สิบนะครับ เป็น
อืม
วันนี้เรามาลองระบบเสียงกันนะครับ ของทีมงานนะครับ ของทีมงานคอนวอยนะครับ ชุดนี้ไว้ฟังเล่นๆนะครับ ไว้ฟังหวย ชุดมินิจิ๊บๆนะครับ พี่กอด ชุดมินิจิ๊บจิ๊บ
นี่ไปทำที่บ้าน
เอาไว้ฟังเปิดเพลงฟังนะครับ
ต้องแบบ
นะครับ เจ้าของเครื่องนะครับ
ถูกไหม
สัมภาษณ์เจ้าของเครื่องหน่อยครับ
ฮึ ไม่มองเห็นมึงดอกเต๋า
กุดตาเคียงตาเลย
เพียงตาให้สัตว์กันนะ
โอ้
อ่ะอันนี้สองตาพอดีเลย
อันนี้เรามาลองระบบเสียงกันนะครับ ผมก็เขาฝากไปซื้อของมานะครับ ฝากตั้งสองโมงเช้าครับเพิ่งมาถึงจากบ่ายสองครับ
ไอ้บีไอ้บีมาดูอย่างเดียวเนาะ ดูอะไรอะไรไง
นี่นะครับ เราไปร้านไพศาลมานะครับ
เอาได้ไปเก็บ
มีคนมามีคนไป
กำลังติดตั้งมาทันกำลังติดตั้งพอดีเลย เต๋าขอเสียงหน่อยเต๋า
หน้าขากล้องเอาไหนหน้าขากล้องน่ะเอาถือท่านน่ะ
เปิดไปไปเป็นไรรอฟัง
โอ้ นะครับเสียงกลางนะครับเสียงกลางเป็นปากหล่อนะครับ เป็นปากฮอนโหลด เอาดอกอะไรมาใส่เนี่ย ดอกไหนหนุ่ม
นี่หนุ่มสาวเนาะ
โดธรรมดาพวกเอฟเอสพวกไอเอฟอ่ะ
ของไข่
ของฉัน ใส่คอใส่คอใส่คอ
เอาสิเนี่ยทำสายสัญญาณเลย
ก็นั่นเด็ด
เราจะมาเสียบอะไรมันไม่ได้แนวเสียบ นะครับวันนี้เราจะลองใส่คอร์สนะครับ
มันจะช่วยตั้งหรอพี่ก่อน มันจะช่วยตั้งหรอ
มานี่ดิอีกคนนึงเนาะ ได้แล้ว
เราจะลองนะครับวันนี้เราจะลองวันนี้แฝนแฝนยักใบนี่
สี่ใบ
นะครับแฝนแฝนสี่ใบนะครับแฝนสี่ใบกับอ่าตู้ W สิบสองใบนะครับ เห็นแล้วน้ำตาก็จะไหลนะครับ <laughs>
แล้วออกจากเจ็ดสาวอยู่
ตู้ W นะครับกำลังทำกำลังขึ้นอยู่นะครับ
เออยืนบนตู้เลย
กลัวอะไรน้อง
จะกลัวอะไรนะมัน
รถติด รถติด
คิวอาหารหมาอร่อยไหม
ไหนไปไหนกินที่นี่นะ
กำลังนะครับกำลังขึ้นนางร้านกันอยู่นะครับ เอ้ยยกมือนะ ยกมือนะ อ้าวมองไหมเนาะอ๋อ
ตามบ่ไป กับไผ
นี่เป็นตัวทดลองเสียงนะครับ
ทั้งที่เฮาคบกันมาดน มีหยังกันหาสิ
เดี๋ยวเราคุยกันก่อนนะครับ
ไหนจะซับไปหมดเลยเนี่ย
เราค่อยเราค่อย
เก้าเปอร์เซ็นต์เนาะ
โอ้อยากได้ตะกั่วเขาแท้
โอ้ยมนต์ทุกไทยละพี่เอ้ย
ได้ข่าวนะครับได้ข่าวว่า
ทำสายไป
ได้ครับเสียบหัวแรงให้ผมนะครับอยากกินกาแฟเหรอครับ
ทำใหม่
ผมก็อยากกินกาแฟแหละครับผมหมารับมาตลอดทาง
ที่ไหนซื้อมาแปดหัวมันมีสายลายยาวอยู่เส้นหนึ่ง
สายลายไหน
ที่ว่าแบบเอาไว้ต่อพวก power พวกนั้นอ่ะอันนี้คือว่าจะเอาใส่กับเครื่องแต่งแล้วก็ใส่มิก
อันนี้ใส่เครื่องแต่งใส่มิก
แต่ว่า
พี่ขายกล้องเล็กให้เอาไหมพันหนึ่ง
เอาที่ปิงกับขาขายให้ไม่ได้เอาเลย
พี่ปีขายใช่ป่ะ
พันหนึ่ง
แต่เอาพันหนึ่งน้องพี่อันไหนอันไหนดีกว่าเอา
เปลี่ยนเลย
<laughs> ไม่กลัวเนอะ นะครับ
อันเนี้ยตามจริงเป็นสาย
มี
power เนี่ย
อืม สายลายบนรถดิ
อืม
สายลายเพราะว่าหมอไม่ได้เส้นเส้นเส้นนี่แกไม่ได้ลงจากรถไง
ไปเทวีดูทำทุกไปละไม่รู้แห่งทำ
ไม่รู้แห่งนี่แล้วลูกพี่เผือกไปไหนแล้วเอารถไปจอดไว้บ้านลูกพี่
มันโทรไปไหนสตาร์ทไอ้เพียง
มาเว้ย ก่อสร้างกันถูกใจเหรอ
ยืนเนาะ รู้แล้ว
จ้าไปไหนตั้งก็สองโมงเช้าได้เท่านี้
ไม่ให้กระเสียงสาวฟัง ปวดไม่รู้ เดี๋ยวอยู่นี่ไหน
เดี๋ยวเล็กเลยดิ อ่านะครับ
เนี่ย อันเนี้ยจะให้ทำ
กูโทรหาแล้ว
จะให้ทำที่ว่าไว้ใส่ power อะ
อ๋อไลฟ์ power นะ
เออทำให้ถึงที่ว่าออกจากคอร์สไว้ใส่ power อะ ใส่แปดหัวเลย
อ๋อได้ได้ได้
กลางเหลี่ยมสองอันออกมาเป็นหัวเดียวเดียวตัวไหวอ่ะ เพราะว่าคอร์สมันต้องต่ออย่างนี้
ได้ได้ได้ครับ
อันนี้เอาถิ่มรถ
ทีมรถ
ฟาดเข่าป่ารถ
นะครับเขาเพิ่งกลับมาจากประเทศนอกนะครับเพื่อ
มีคนดูจักคนละ
ไม่มีคนดูว่านี่เป็นอาร์ตวิดีโอไว้
เอาแล้วก็เอาลงอ่ะ
ครับ
มาเว้ย
เอานางรานมึงมาเปลี่ยนแล้วพี่จะปอกนะ
ทำไม
ตึงดีนะเจ๊
เอากระตึงเดี๋ยวนักเปี้ย
มันนะแต่ว่าใส่แล้วมันตึงดีป่ะ
ไม่นักอะไรดอก
ตึงเดี๋ยว มาเราตัวไหนตัวยาวมาเนี่ย
ไป
ไอตัวนั้นน่ะตัวดึงคันน่ะไอตัว
อ๋อตัวนั้นตัวใหม่ดึงนะ ทางร้านฟรี
นางรานฟรีเนาะพี่จะปอกให้
เนี่ยนะครับ power เป็น power อ่า power bot tech นะครับ เครื่องแต่งก็ เป็นของเก่าอันของของผมมันเก่านะครับ ก็เป็นมี bot tech สองแท่นนะครับ เป็นเครื่องบ้านๆนะครับ อ่าเดี๋ยวมาฟังตอนลองกันนะครับเราขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับฝากกดติดตาม กันด้วยนะครับขอบคุณครับ